สวัสดีครับพวกเรานะครับในช่องช้างแห่งานช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับ
ครับโอ้โหถึงแล้วใช่ไหมครับหมูแบน
ถึงแล้วฮะก่อนจะถึง
อ๋อถ้าถึงแล้วก็อ้าวลงมา
แป๊บนึงยืดเส้นก่อน
โอ้ยืดเส้นก่อน เอาคอนเตียวเลยไม่เส้นน่ะ อ่าลงมาแล้วเดี๋ยวจะดูจะไปดูที่ลงแล้ว เร็ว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 ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ปีนี้ทำไมเงียบ ทุกปีจะมีเขามาจัดสถานที่นะครับ อยู่ที่ตรงดอน ดอนตะปูนี่แหละครับ ปีนี้ทำไมถึงเงียบ รถมาก่อนแล้วหนึ่งคันไปจอดตรงไหนเนาะนี่เนาะทุกปีตรงนี้แหละครับ ทุกปี ปีนี้ไม่เงียบเนาะปีที่แล้วเครื่องเสียงเครื่องอะไรมาตั้งตั้ง เต็มนี่เลย ปีนี้ยังไม่เห็นมีบริหารเดาอะไรเนี่ยไปแล้วหัวจุกบืนได้ นี่ครับสถานที่อัญเชิญพระเวสสันดร อยู่หมองนี้ด้วยครับ นี่ปีที่แล้วบางนึงก็ถามพระอาจารย์อยู่วัดแล้วเพิ่นว่าก็อยู่หมองเก่าครับผมให้ไปพักอยู่หมองเก่าจัดงานนี่ก็อยู่หมองเก่าแต่อามากราบมากราบปูตาก่อนเร็วมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเร็วอือฮึโอ้โหอะเห็นไหมเขาหัวเราะแล้วเมื่อกี้เขาเห็น นี่ครับอ้าวงากราบปูตาก่อน เดี๋ยวค่อยนะโอ้ มีช้างมีม้า โอ้อ้าวกราบขอพรปูตาก่อนมาพัก โอ้ขอพรปูตาเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ณอาณาจักรบริเวณหมองนี้เด้อลูกหลานมาพักมาอาศัยอยู่น้ำมาแห่งาน มาซอยงานบุญอ่าพระเวสสันดรของวัดอ่าผู้สว่างอ่าวัดสว่าง
เกย กองเกย
ฮะเออนี่เขาก็ทำมาอยู่เรียบร้อยแต่เขายังไม่ได้มาทำอะไรเลย อืมครับ ขอโชคขอใจขอสินขอพร นะเดี๋ยวงาถือ ถือดีถือดีว่าว่าว่าละว่าว่าละ
เออเออเออดูครับ เออ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับนี่
ฮะปูตา
ศาลพระภูมิ
ปูตาอุดม ไม่ใช่สารพระภูมิ
ภูตาอะอุดม ดู
มาก่อนเอาช้างลงก่อน
ดูครับ เดี๋ยวคุณปู่เขาจะเอาช้างลงนะครับ ชื่อว่า พ่อพลาย หนุ่มเสก
ตามมาเขาอยู่เมืองใดเอาเขาให้พักอยู่พุ่นดิมาเขาพักแล้วนะ อันนี้มาพักอยู่หมองเขาเชิญพระเวทเลยไหนก็ออกจากวัดตรงมาเลยไหม
ดูครับ
ถามกับว่าดอนตะปูไหมมาเขา
คุณลุงสว สมปรารถนา
ดอนดอนตะปูเออ
บ้านน้องไส้บ้านน้องไส้ทางเขาบ้านน้องไส้
ทางทางมาทางบ้านน้องไส้นี่ไหมเออ
กูเขาว่ามาหมองเก่าเนาะ
ก็ไปไปหาหลวงปู่แล้วหลวงปู่ค่อยก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
สี่สี่นาทีแล้ว
โอ้ว้าวเดี๋ยวก่อนจะทางลงก่อนเอาหน่อยเนี่ย
ถ้าถ้าช้างลงแล้วก็ พอยังพอแล้วค่อยต่อดูครับ คุณลุงสมหวังครับ มาแอบกิน เอ่อมาแอบกิน เอ่อ ผลไม้ของ เอ่อ
มะขามหวานครับ
หึมาแอบกิน เอ่อของเจ้าที่นะครับนี่
ยายกินของเจ้าที่เหรอยายกินของเจ้าที่ทำไมมันคะยายก็ปีนอืมมาปัจจัยกันเจ้าให้วินุที่เจ้าด่าโน่นตะดามเนี่ย
ดูครับดูค่ะ คุณปู่ก็ขึ้นไป เอ่อพาพ่อเสกลงมาครับ เดี๋ยวลุงสมหวังจะแบกพ่อเสกลงมาใช่ไหมครับนี่
ครับผม
เห็นไหมพ่อเสกตดแล้วนั่น
เอ๊ะกลองเองแม่ดูจอเวียนเลยจะเฮ้ยตีเลยกลอง
เอาสักสิบนาทีเลยไหม
มาสองบาท
น้องน้องน้องที่เก่าเวลาเดิมนะครับว้านึกว่าแต่อะไร
ชอบเวลาเลย อร่อยดีครับ
แต่งตัวจะไปไหนหรือครับนี่ครับอะคุณคุณลุงเดี๋ยวเราจะให้คุณลุงเป็นพิธีกรต่อแล้วครับ
อืมฮะใช้คนแก่
คนแก่ที่ไหน มาแอบกินเอ่อมะขามของเจ้าที่อะ
แล้วแบ่งกันนะครับ
ไม่เอา
โอ้โหอร่อยจังเดี๋ยวลุงเก็บไว้กิน
นั่นไง เอาอีกไหมล่ะ ตรงนั้นน่ะข้างบนตรงนั้นน่ะ
นี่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 ลูกนี่นี่ต้องลูกอย่างนี้นี่
โอ้ตรงนี้ก็มีนี่ ตัวใหญ่ๆเลยนั่นน่ะดูครับ บรรยากาศชามยามงามเย็นนะครับบรรยากาศยามเย็นนะบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเย็นเฮ้ยบรรยากาศยามเช้า ถูกแล้ว
อ่ามาดูแล้วมาให้ FC ดูนี่ทางจะลงรถแล้วดูอะไรใกล้แท้ขยับมานี่ดีกว่า
มันเห็นชัดเจนอยู่
มาเก่ง
ปาโดเฮ้ยปายุทธเฮ้ยทูทูปาชโดปาชดีเฮ้ยปาชโดทูปาทเรศเฮ้ยปาชดีเฮ้ยปาราเฮ้ยทยุทธเฮ้ย
มาลอกเลยมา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 
เขาใส่กันไปไหนนี่
แล้วมึงเล่นเกียร์เบาๆเนี่ย
เขาใส่กลางจะ เอ่อ โดดน้ำนะครับนี่
ลำพออยู่
ตามมาลุงเลยลูกแกมันกระเราเรากี่อาหารกี่ที่กระเปียกกระเปียกเนาะ
ครับพ่อเสกกำลังจะกระโดดน้ำนะครับ
เออแต่เรียมดอกแต่มันรักนะมาเลยมามา
ลองดูนี่ก่อน
เวก
อีลองก็วิ่งเล่นมันแต่เนาะ
จะลงน้ำมันพ่อเสกกัน
ฮะ
ดูครับพ่อเสกครับบอกให้ถอยก็ไม่ถอยนะครับ อยากมาถูอยู่นี่ครับ
โอเคมึนแล้วตอนนี้
ก็ก็มันบอกแล้วพ่อเสกอะ
ฮะ
ก็มันบอกแล้วว่าพ่อเสกจะพาเขาไป
เออถอยจิกมาแล้วถอยเอ๊ะโอ้ย
ไม่ไม่เชื่อฟังนะครับพ่อเสกนี่
โอ้ไม่เชื่อฟังหมูแบนเลย
เสก ดูครับพอเสกไม่เชื่อฟังเลยนะครับนี่
เอ๊ะ
ถูกหรือยังครับคุณปู่
อ่า
ดูพอเสกครับ คันมากครับ คันต้องต้องต้องถูไม้เลยครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราก็ฝากไว้แถเทียงเท่านี้เลยใช่ไหมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับ ในช่อง ช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสก
ครับผม
เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของเรานะครับ สวัสดีครับ